โอ๊ยเอาไปถ่ายไหมอ่ะ ฮะถ่ายทำไมอ่ะ ฮะเขาถ่ายทำไม ถ่ายทำไมอะไรนะ เฮ้ยถ่ายอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ใหญ่ ใหญ่ตับไปจ้ะ เฮ้ยหมด
เท้าระวัง
อ่า ฮ่า อืม อ่ะอ่ะ อืม อืมเองอ่ะเอาไม่เอารูปไทยทำไมอ่ะ ฮะ เอารูปข้าวปูดิ ทำไมต้องเอารูปข้าวปูอ่ะ ข้าวปู อยากอยากเอารูปข้าวปูอ่ะ ฮะ ถ้าถ่ายรูปข้าวปูอ่ะ
นี่ไงถ่ายอยู่
ไหนไม่ยืนเป็นหน้าชายอ่ะ
อืมหน้าพ่อ
ไหนดู ไหน
อ่าฮะเอาถ่ายอ่ะ
ไหนไม่เป็นหนูนะ เห็นปะ
ไม่เห็นหน้าชายหน้าพ่อ
เอาคุณปูทำแบบเนี้ย
ไหนอ่ะ
ตัวเองอะ
นี่
อะไร ไอ้ชาย
ไง
บอกชายจะถ่ายตัวเอง
นี่ไง
ถ้าจะถ่ายเจ้าปูนี่
นี่ไง
บอกชายก็ถ่ายเจ้าป
ตกู นี่ไงถ่ายพ่ออยู่
ไหนไม่เป็นมันเป็นแบบเนี้ย
เดียวให้มันมาแลก เออ จริงแม่พวกนี้แล้ว
แล้วขึ้นอีกปะ ฮะ
หืม
ขึ้นอีกปะ
อืม
ต้นสีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าไหนอะไม่มี
ก็เดี๋ยวเดินลงไปลูก
ข้างหลังมันเป็นสีส้มอ่ะ ฮะ ข้างหลังมันเป็นสีส้ม
สีฟ้าลูก
ไหน ที่สีอะไรอ่ะ
อันนี้สีส้มลูก
ไหนไม่เห็นมีสีฟ้าเลย ไปดิครับปู
ไว้ก่อนนะ
ไปอีกเล่น
โอ้โหทุเรศมาก
ชอบแกล้ง
ใช่ทุเรศมาก
ใช่ป่ะแกล้งใช่ไหม
ว่าจะมี
ใช่ ใช่
ทุเรศ
ทุเรศ อ่าเขาบอกให้ลงห้ามอุ้ม
เออเร็วๆลงฝรั่งให้ลง
ไปเขาบอกให้อุ้มใน ไปตรงนั้นได้ไหม
อืม
เขาบอกไม่ให้
เอาเราใช้เมื่อยเหรอ
เขาสั่งนี้ทีหลังไม่
อุ้ย
ไหนดู
ต้องมา
เขาบอกอุ้มเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหนดูเขาบอกให้อุ้ม
อืม
ไหนดูไหนดูรูปเขา
อืมรู้มาก
เยี่ยมบอกดูรูป
อ๋อ อ๋อยังไง
อ๋อเห็นในรูป
次は上野、上野。
โลกนี่ไง
お出口は右側です。
ไหน ไหน
นี่ไง นี่ไงที่ทำ อะไร มายายอุ้มเอง
เขาบอกให้อุ้ม
ไม่ให้
แม่เขาตัวใหญ่
ใครเล่นแต่ฟ้า
แล้วพ่อบูอ่ะ
ผี ผี
เออหน้าขาวมันเล่นไง
ไม่ใช่ไอ้นั้นอะที่มันจะไปที่มันมันมันต้องมีเราได้อันของเราแล้วเป็นผีมือผีไง
อืม อืม มันมันเล่นกับชาย
ตอนที่ ใช่มันทำไม ที่เราเล่นใช่ปะ
次は東十条、
ไม่ใช่
東十条。お出口は右側です。
ไม่ใช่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 
เกมนี้ แม่ไม่เคยเห็น
The next station is
เกมไหน
เกมมีมือยื่นออก
Higashi-Jujo.
มา
The doors on the right side will open.
ที่เป็นดีดักมืด
ที่แม่แม่ไม่เคยเล่น
อันที่มาปูทำให้ปูเล่น
เพราะชายเล่นกับพ่อปูไง
ใช่ ตอนนั้นน่ะ
ชายไม่ได้เล่นกับแม่
อ้าวใช่ก็ไม่ใช่เหรอ
ชายไม่ได้เล่นกับแม่ ชายเล่นกับพ่อ
ไม่ก่อน ก็ต้องหลับไปใช้ก็เลยเล่นกับมาตกไง
เพราะเมื่อวานชายโกรธแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออก็แม่ก็เลยหลับ
ใช่นะแล้วใช้ก็เล่นเกมนะ
แม่ก็เลยหลับ
หลับแหวก
ง่วงอ่ะ
ง่วงอ่ะ ฮะ อยากให้ห่วงอ่ะ
เอ้าไม่ง่วงแล้วทำไม
ใครห่วงเลยวะ
อะไรนะ
จะดูเหมือนเขาห่วงเลยอ่ะ ดูดิ ดูห่วงเลยอ่ะ ดูห่วงเลย
หลับแล้วเหรอ
โอ้ยโย
อืม
เจ๊อะไรเจ๊ อาปีแซมเบจ้าปี ทำไม ฮะ มาถ่ายเขาปูอะไร
ไม่เอา
มาถ่ายอ่ะ
ไม่เอา
เขาจะถ่ายอ่ะ
ไม่เอา
นี่นี่นี่ดูนี่พูด
ฮะ ฮะ
เนี่ยผมจะมีมันดูพูด
พูดอะไรอ่ะ
เนี่ยปิดแล้ว
ใครพูด
เนี่ยเปิดอีกแล้ว
อะไรวะ เฮ้ยนั่นมันจอดเห็นไหม
เออ
จอดทำไมอ่ะ
หมดหมดแล้วพัก
พอแล้วแล้วมันคนอยู่ปะ
ไม่มีมีแต่ผี
แล้ว จะปิดไฟทำไมอ่ะ
ก็มันจอดแล้วไงมันไม่เล่นแล้วไงมันก็ปิด
ไม่ทำไมอ่ะ
ปิดนะพักไง
เอาละคนหมดแล้วเหรอ
อืม
อันนี้เราเหมือนกันเหรอ เราสีส้มเหมือนกัน สีขาวเราเหมือนกัน แล้วก็สีขาวจบไปนะ แต่แต่ไม่ปิดไฟนะ อยากคุณเข้าไปสีขาว
อืม
อ้าวสีฟ้าไปจุดแล้วฮะ ทำไมสีฟ้าไปจุดอ่ะ
ไหนอะปิดแล้ว
次は赤羽、
อ๋อฝั่งนู้นหยุดไงฝั่งนี้ไม่หยุด
赤羽。お出口は右側です。
ฝั่งนี้ยังเล่นอยู่
แล้วและเขากิน น้ำอยู่เหรอ
The next station is
อืมก็ปวดเยี่ยว
Akabane.
เหรอ
เออ แม่เยี่ยว
The doors on the right side will
ก่อน
แล้วแล้วเขาอยู่ไหน
open.
เขาส้วม
แล้วเขาแล้วขับแล้วใครขับอ่ะ
ก็จอดอยู่ไง
แล้วใครขับอ่ะ
จอดก่อนแล้วไปเยี่ยวแล้วเดี๋ยวมาขับต่อ
ไม่ใช่ว่าขับต่อยัง
ยังมันยังจอดอยู่แสดงว่ามันยังเยี่ยวไม่เสร็จ
แต่ใครแล้วแล้วผู้หญิงขับเหรอ
มันมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย อืม
แต่ผู้หญิงขับปะ
ครับ
แล้วผู้ชายไปไหนอ่ะ
ผู้ชาย <laughs> กูจะตอบไงวะ
ฮะ
ผู้ชายมันก็อยู่หัวมันมีหัวกับท้ายไงผู้หญิงอยู่หัวผู้ชายอยู่ท้าย
อ๋อผู้ชายอยู่รถ
ท้ายท้าย
สีส้ม